สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครกำลังโหยหารักจากคุณ เขาเป็นใครเขาโหยหาความรักจากคุณ เรามาดูความรักของคุณตอนนี้เป็นอย่างไร ใช่พลังงานของคุณไหม ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ พระศิวะ พานบุญจับนางมโนรา บ่วง บ่วงรัก บ่วงแห่งความรัก แต่ทำอะไรไม่ได้ อยู่ก็อึดอัดจะไป ก็ไม่ได้รักที่ยัง เหมือน เป็นอย่างไร คู่ที่ดี พระรามกับนางสีดา โมลา ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ ความรักคุณเคยผิดหวัง หรือความรักที่ต้องใช้เวลากว่าจะเจอคนที่ใช่ที่สมหวังที่ตัดสินใจความรักที่ดี ความรักของคุณน่ะไม่สามารถบังคับเหตุการณ์ต่างๆได้ดังที่คิด ความรักที่ เหมือน อยู่บนเส้นทางแห่งความผิดหวังอยู่ตลอดเวลา ความรักที่ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์รักแท้ แล้วก็มีพระรามกับนางสีดาด้วย ความรักคุณอะ ถูกหลอกลวงผิดหวัง ทำร้ายจิตใจ แต่ในที่สุดคุณก็จะเจอคู่แท้ คู่ที่ดีในอนาคต แล้วในอนาคตความรักคุณอะ เหมือนอะ อันนี้ไพ่ก็บอกว่าความรักของคุณจะเจอคู่ที่มีฐานะ คู่ที่ ดีอะ สนับสนุนชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเพราะคู่ จะช่วยสนับสนุนคุณช่วยเหลือคุณ แต่เป็นใช้เวลา ความรักเป็นใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์รักแท้ หรืออีกอย่างไพ่บอกว่าตัวคุณเองอะ ความรักที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ ความรักที่วุ่นวายทำร้ายจิตใจ แล้ว คุณอะบางครั้งด้วยคุณคิดตัดสินใจอะไรที่รวดเร็ว วู่วามไม่รอบคอบ อาจทุกข์วิตกกังวลเพราะคุณตัดสินใจผิดพลาดเพราะคุณเอง เนี่ยเป็นบ่วง ดึงรั้งเป็นบ่วง ด้วยทำอะไรเอาแต่ใจดื้อรั้น เชื่อมั่นในตัวเอง ต้องรอบคอบ ไปติดบ่วงผูกพันความรัก แล้วความรักแต่ในที่สุดก็สมหวังอะคู่ที่ดีหรือคู่ที่คุณมีอุปสรรคปัญหาไม่เข้าใจกัน ในที่สุดก็จะปรับความเข้าใจกลับมาเป็นคู่ที่ดี หรือคุณผิดหวังกับความรักอะ ในที่สุดคุณก็จะพบคนรักคู่แท้คู่ที่ดีได้อย่างไม่ยากเย็นนัก จะเกิดขึ้นกับคุณ ความรักที่ดีได้ ที่เคยผิดหวังกับความรักที่ผ่านมาในปัจจุบันมีความ ผิดหวังเสียใจถูกทำร้ายจิตใจ ที่สุดก็สมหวัง ท้าวเวสสุวรรณ ความมั่นคง คู่ที่แตกต่าง แล้วไพ่ก็ย้ำซ้ำพูดถึงคุณจะพบคู่ที่ดี ช่วยเหลือคุณคนรอบข้างคุณยอมรับเขาคนรอบข้างเขายอมรับคุณ อันนี้ก็บรรลุเป้าหมายที่คิดที่วางไว้ขงเบ้ง พระนางสุรัตวดี ความสุขความสำเร็จสมหวังเจอคู่ที่ดีเพราะความรักคุณเหมือนอะ ที่ผ่านมาหรือตอนเนี้ยมีอุปสรรควิตกกังวลทำให้ทุกข์ ความรักคุณหรือชีวิตคุณอะต้องมีอุปสรรคก่อนกว่าจะสำเร็จสมหวัง พบกับความมั่นคงความรักคุณที่เหมือนคุณ ความรัก ที่คุณต้องการปรารถนาได้ดังที่คุณคิดอะรอคอยหรือความรักที่ใช้เหตุผลความเหมาะสมฐานะทัศนคติต้องดีพร้อมเพียบพร้อมหรือคุณจะพบเจอคนที่ใช่ที่คุณรักคุณจะพร้อมจะแต่งงานอยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่าถ้ายังไม่เจอไม่สมหวังคุณก็อยู่คนเดียวได้ แต่ความรักคุณอะพอสรุปที่สุด ความสุขความสำเร็จสมหวังเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ความรักที่ดี เพราะคุณเห็นมองความรักอะต้อง สามารถช่วยเหลือ สนับสนุนซึ่งกันและกันให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าหรือคุณจะ ต้องมองเห็นอนาคตที่ชัดเจนจะมีความรัก และความรักคุณอะ คู่จะช่วยสนับสนุนชีวิตคุณเจริญรุ่งเรือง เพราะใบนี้พูดถึงความรักที่ ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายอะถ้าเป็นคุณเป็นผู้ชายก็พบเจอคู่ที่ดีสนับสนุนชีวิตเจริญรุ่งเรืองคุณเป็นผู้หญิง คู่ที่ดีอะมีฐานะหรือคู่ที่ไม่มีฐานะอะก็ช่วยเหลือสนับสนุนกันให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ความมั่นคง แล้วไพ่ก็บอกว่าคู่คุณจะสมหวังในอนาคต ใต้สำรับ พระโคนนทิ ความรักในตอนนี้ที่ยังมีภาระหน้าที่ต้องทำต้องรับผิดชอบยังไม่สมหวังรักอยู่ในใจ รักที่มั่นคงจะอยู่ในใจมีคนแอบรักแอบชอบแอบมองคุณหรือคุณมีคนที่คุณแอบรักแอบชอบอยู่ แต่ยังไม่สมหวัง ใช้เวลา เพราะยังเป็นบ่วงตอนนี้ ดึงรั้ง ยังไม่สมหวังได้ดังที่คิดที่ต้องการภาระหน้าที่ต้องทำต้องรับผิดชอบติดบ่วงหรือความหลายๆอย่างที่เป็นบ่วง ไม่สมหวังได้แต่ในอนาคตจะมั่นคง ใบนี้ก็พูดถึงความมั่นคงความสำเร็จสมหวัง ในอนาคต แล้วเรามาดูว่าใคร ในหัวข้อใครกำลังโหยหารักจากคุณ เขาโหยหารักจากคุณถ้ามองดูพลังงานความรักคุณอะ คนที่ คู่ที่ดีของคุณอะ คนที่รักคุณคุณรักเขาแต่ยังไม่สมหวังต้องมีอุปสรรคก่อน แล้วคนที่เป็นคู่ของคุณ แล้วเรามาดูเขาเป็นใคร ความรักคุณอะจะมั่นคงสมหวัง ในอนาคตนะ พระนางสุรัตวดีความสุขความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาแล้วชีวิตคุณ เหมือนชีวิตคุณ จะมั่นคงอะ แล้วชีวิตเป็นสิ่งที่คุณปรารถนาและคุณคาดหวังว่าจะทำให้ดีที่สุด ไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรัก สมหวังได้ดังที่คุณคิดคุณต้องการแล้วเขาเป็นใคร โหยหารักจากคุณ จับมือไว้แต่ไปคนละทาง คุณกับเขารู้สึกดีๆต่อกัน ไปคนละทางคิดคนละอย่างหรืออยู่ไกลอยู่ห่างกัน ชอบคนละแบบคนละอย่าง รักทางไกลรักในโลกเสมือนยังไม่สมหวัง รักทางออนไลน์ อันนี้ก็พูดถึงทางไกลอันนี้ก็คนไกล แล้วคุณกับเขาเป็นคู่กันหรือคุณกับเขาต้องไกลต้องห่าง รู้สึกดีๆคิดถึงห่วงใยกันแต่ไกลห่างรักที่บริสุทธิ์เขาเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว รักด้วยความจริงใจอ่ะเนี่ยรักบริสุทธิ์ รักเหมือนพ่อรักลูกแม่รักลูกคนในครอบครัว มุ่งหวังตั้งใจจะสร้างครอบครัวที่อบอุ่น เริ่มต้นใหม่ รักๆเลิกๆหรือเป็นคนรักที่เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคุณกับเขาไกลห่างจากกัน คิดคนละแบบคนละอย่าง รู้สึกดีๆต่อกันแล้วเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ โหยหารักจากคุณหรือไม่ก็เป็นคนที่คุณเพิ่งพบเพิ่งรู้จัก แต่ก็ไกลห่างรักทางไกล หลงไหลหลงรักคุณ ในมือซาตานจะพันธนาการด้วยปัญหา ยังไม่สมหวัง ยังไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการ รักมาก โหยหารัก เพราะนี่ก็ไกล อยากเริ่มต้นใหม่ด้วย หรือเขา เหมือน อย่างไรอีกอะ เขาโหยหารักจากคุณ เพราะเนี่ยพูดถึงได้ทั้งคนใหม่และคนเก่า คนที่ผ่านมาคุณเคยรู้จัก เพิ่งพบ เพิ่งรู้จัก ก็เหมือนเคยรู้จักกันมาก่อน เริ่มต้น เพิ่งเริ่มต้นคบ หรือเพิ่งจบ แล้วจะเริ่มใหม่ เพิ่งเริ่ม แล้วเพิ่งคนที่จบไปแล้ว แล้วก็ยังรัก โหยหารักจากคุณ แล้วเป็นคนที่จบไปแล้ว หรือเขาจบกับความรักแล้วอยากมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ เป็นได้ทั้งคนใหม่คนเก่า รอ แล้วก็รอ รอสาย รอเวลา รอที่จะได้พบเจอคุณ รอที่จะเข้าใจกัน นับเวลารอ อยู่ลำพัง ดูเขาจะอยู่ลำพัง อยู่ไกลอยู่ห่าง รักทางไกลอ่ะ พยายามซ้ำ อยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกล รักในโลกเสมือน แล้วก็ยังไม่เป็นจริง บางคนบางท่านอยู่ในโลกเสมือนอยู่ในความฝัน คุณกับเขาไกลห่าง รอ แล้วก็จบ กตเวที เขาจะมาตอบแทนคุณ นำความรักที่ดีมาให้คุณโหยหารัก ความรัก ความเข้าใจอะ แล้วก็รักที่บริสุทธิ์ เขาว่าคุณจริงใจกับเขาดีกับเขา เคยห่วงใยเขา เขารอที่จะได้พบเจอคุณของรักของหวง แต่คุณกับเขาอันนี้ก็อยู่ไกลอยู่ห่าง อยู่คนละที่ อยู่กับสิ่งที่คุณเหมือน เขาก็อยู่กับสิ่งที่เขาชอบ เขารัก ภาระหน้าที่ที่เขาต้องรับผิดชอบ แล้วคุณด้วย แล้วเขาอยากเริ่มต้นใหม่ โหยหารักจากคุณ ขออภัย ให้อภัย ต้องการให้คุณให้อภัยเขา และให้อภัยซึ่งกันและกัน รักคุณ หลงไหลคุณ จากอย่างเข้าใจ อันนี้ไพ่พูดถึงไกลห่างจากคุณจากกันไกลกันห่างกัน แต่ก็เข้าใจเนาะ เพราะเนี่ยเข้าใจที่ต้องไกลต้องห่างต้องจาก เพราะจับมือไว้ไปคนละทาง แล้วก็คิดถึงคุณกับเขา คุณก็ยังคิดถึงห่วงใยเขา ถึงไกลถึงห่างไปคนละทาง หรือด้วยไปคนละทางเพราะความคิดแตกต่างชอบคนละแบบคนละอย่าง ก็ยังรู้สึกดีๆต่อกัน แล้วก็จากกัน แต่ก็เข้าใจ นิ่ง แล้วก็พลังงานความนิ่ง รู้แต่ไม่พูด หรือคุณนิ่ง เขานิ่งอ่ะ แล้วเขาก็โหยหารักจากคุณ ต้องการการให้อภัยรักทางไกล ยังไม่สมหวัง ความรักนี้ตอนนี้ยังรอคอย รอนับเวลารอที่จะได้พบเจอ รอที่จะได้สมหวัง รอที่จะได้พบเจอคุณ แล้วก็รอให้คุณให้อภัย บางคนบางท่านอ่ะ การให้อภัยซึ่งกันและกัน โหยหารัก รอให้คุณกลับมาหา การรอ นับเวลารอคุณ แล้วเรามาดูว่าเขาเป็นอย่างไร ความรักเขาเป็นอย่างไร เขาจะทำอย่างไรกับความรัก โหยหารักจากคุณ รักแต่ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ ขุนแผนกับนางพิมพาลัย คุณกับเขารักกัน รักที่ยังอยู่ในห้วงแห่งความฝัน ความเสน่หาปรารถนา แต่ยังเหมือนเริ่มต้นรัก ในรักมากอะ แต่ยังมองไม่เห็นอนาคตที่ชัดเจน เขาผิดหวังกับความรัก แต่ก็รักโลภ เขารักคุณ แต่ความรักนี้มันยังไม่สมหวังอะ ห้วงแห่งความรัก เขาอยู่ในห้วงแห่งความรัก รักคุณมาก ลุ่มหลง หลงไหล รักคุณ คาดไม่ถึงอะ เท้าทัตรส หรือคุณกับเขาพบรักกันแบบคาดไม่ถึง แล้วก็จะสมหวังแบบคาดไม่ถึงด้วย พลังงานความรักเขา พระพิรุณ เขาโหยหารักจากคุณนะ เพราะความรัก หรือเขาเคยผิดหวังกับความรักมาก่อน รักที่ยังไม่สมหวัง รักที่ต้องใช้เวลา แต่เขารักคุณมาก แล้วเขาเป็นคนที่เหมือนสามารถมองปัญหาในมุมมองที่กว้างขวางได้ ปรับตัวเข้ากับเหตุการณ์ได้เก่ง รู้จักการวางแผนที่ดี มีความอดทน แล้วก็เหมือนมีความ ช่วงเวลาที่เขาก็ประสบผลสำเร็จในชีวิต ความสุขประสบผลสำเร็จการงานการเงินความรักห้วงแห่งความรัก ความรักที่เนี่ยเราต้องใช้เวลาก่อนพระพิรุณเริ่มต้นคบหรือเริ่มต้น อันนี้ก็เหมือนเริ่มต้นหรือคบกัน แต่ยังไม่สมหวังอ่ะใช้เวลา หรือคุณกับเขาที่มีทัศนคติความคิดที่แตกต่างกัน มีความเป็นตัวของตัวเอง หรือไม่คุณกับเขา เขาว่าคุณหรือเขาเองอ่ะเคยผิดหวัง แล้วรักที่ต้องใช้เวลา เขาว่าคุณอ่ะ เพราะเขาโหยหาความรักจากคุณ ความรักนี้ใช้เวลา ในอนาคตจะสมหวัง เหมือนคุณเลย คุณก็ในอนาคตจะสมหวัง ผิดหวังเสียใจ เทพเสาร์ การเผชิญอุปสรรคปัญหาอยู่ชีวิตเขาต้องแก้ไขฝ่าฟันอุปสรรค ความรักที่ใช้เวลาก่อน หรือคุณกับเขาอ่ะ ที่เหมือน คบกันทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งง้องอน งอนกันขัดแย้งกันอยู่ตลอดเวลา นะเป็นคู่ พระนารายณ์ทรงสุบรรณ หรือเขาเคยผิดหวังกับความรักมาก่อน หรือระหว่างคุณกับเขาอ่ะคาดหวังเขาก็คาดหวังกับคุณ ไว้สูงไว้มากเขาก็คุณคาดหวังเขาคาดหวังซึ่งกันและกันแพทย์ว่าลดให้ลดความคาดหวังลงก็จะสำเร็จสมหวัง มีความสุขเป็นคู่ที่ดี สรุป ความไม่เที่ยง ไม่คุณก็เขาทุ่มเทให้กับการงานการเงิน จนขาดการดูแลคนรอบข้างคนใกล้ชิดแม้แต่สุขภาพของตัวเอง ชีวิตของตัวเองต้องการความประสบผลสำเร็จ ในชีวิตการงานการเงิน หรือตัวเขาเองอะทุ่มเทให้กับการงานการเงินประสบผลสำเร็จ แล้วเขาก็โหยหารักจากคุณ แต่ในที่สุดก็สมหวังในความรักนี้ในอนาคตแบบคาดไม่ถึง อันนี้ก็สมหวัง รักที่ใช้เวลาก่อน อันนี้ก็เป็นคู่ที่ดี ความรักที่ เหมือนเพียงแค่ลดทิฐิลดความคาดหวังลง แล้วก็จะเข้าใจกัน หรือไม่เคยผิดหวังเสียใจพลัดพรากถูกทำร้ายจิตใจอยู่ตลอดเวลาไกลห่างความรักที่ ไกลกันแต่ในที่สุดก็สมหวังเมื่อถึงเวลาใช้เวลาแล้ว ได้สำหรับว่าอย่างไร ราหู ความรักที่ต้องมีอุปสรรคก่อนน่ะ ความทุกข์โหยหาความรักจากคุณผิดหวังเสียใจพลัดพรากไกลห่าง ค่อยๆแก้ไขยังอยู่ในปัญหาหรือตัวเขาเองมีปัญหา พระพรหมฤาษี ความสุขสำเร็จสมหวัง ปรารถนาคนรักที่ดีอ่ะเขาก็จะสมหวัง แล้วโหยหารัก แล้วเขาว่าคุณอยู่ใกล้คุณมีความสุข อยู่ใกล้คุณมีความสุข ความ ดูมีความสุข แต่ยังไม่สมหวัง รักคุณมาก แล้วก็เหมือน เพราะเขาอะต้องเผชิญเทพพระเสาร์ ความรักที่ใช้เวลา ไม่ว่าอย่าง เพราะนี้ไพ่พลังงานนี้ก็ใช้เวลาก่อน หรือเขาเคยผิดหวังเสียใจ ถูกทำร้ายจิตใจ มีอุปสรรค ต้องใช้ความสุขุมรอบคอบ ค่อยคิดค่อยแก้ไขน่ะ หวาดระแวง มีปัญหา เป็นคนที่อ่านเดาใจได้ยาก ในความรักนี้ อันนี้พลังงานตัวเขา ความรักเขา เขารัก ห่วงแห่งความรัก แต่ที่สุดก็สมหวังในอนาคต เป็นคู่กัน ไพ่คู่ขึ้นมา พระนารายณ์ทรงสุบรรณ โหยหาความรัก คิดถึง ดูเขารักคุณอะ ต้องไกลต้องห่าง หรือไม่เขาเคยผิดหวัง เพราะใบเนี้ยผิดหวังเสียใจกับความรัก อันนี้ก็ความรักที่ผิดหวังถูกทำร้าย แต่ไม่ว่าอย่างไรอะ ดูเหมือนเขารักคุณ คุณกับเขารู้จักกัน หรือไม่ต้องไกลต้องห่างน่ะ พลัดพราก เราทุ่มเทให้กับการงานการเงิน แล้วก็โหยหาความรัก ต้องการความรัก แล้วเขาไม่เหมือนขาดการดูแลเอาใจใส่คุณอะ เขาทุ่มเทให้กับหน้าที่การงานการเงิน ไม่สนใจคุณ แล้วเขาก็จะต้องการความรักจากคุณ เรามาดูวันเดือนปีเกิดหรือหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา หมายเลข 4 หมายเลข 16 หมายเลข 6 หมายเลข 7 หมายเลข นี่ก็หมายเลข 7 หมายเลข 18 หมายเลข 35 หรือไม่ก็เกิดวันพุธ หรือไม่ก็เกิดวันเสาร์ หรือไม่ก็เกิดราศีเมถุน หรือเกิดเดือน มิถุนายน หรือไม่ก็เกิดวันศุกร์ หรือไม่อันนี้ก็วันพุธ เขาโหยหารักจากคุณ แล้วเรามาดูว่าเขาตอนนี้เขาโหยหาความรักจากคุณ เขาบอกคุณได้เขาจะบอกคุณว่าอย่างไร เขาว่าคุณกับเขาเป็นคู่กัน บุพเพสันนิวาส ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรมากมายที่สุดก็สมหวังผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ เป็นคู่กัน ได้แต่งงานสำเร็จสมหวัง และเขาก็สมหวังบางที่คิด เพราะพลังงานความรักเขาอะ สมหวังในอนาคตเข้าใจ เป็นคู่อะแต่งงาน คุณคือคนที่เขาจะแต่งงานด้วย คู่ที่ดีเขาว่าคุณกับเขา แต่งงานกันอยู่ด้วยกันชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ร่ำรวยมีทรัพย์สินเงินทอง คำสาบาน คุณกับเขาผูกพันกันน่ะหรือเคยสาบานกับคุณไว้ก่อนในอดีตหรืออดีตชาติที่ผ่านมา ความรักนี้ผูกพันกันไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรมากมายก็ทิ้งกันไม่ได้ ในที่สุดก็เป็นคู่สมหวังเข้าใจกันได้แต่งงานมีความสุขความคบซ้อนปัญหาซับซ้อน ยังมีปัญหาต้องแก้ไข ไปต่อไม่ไหวถ้าไม่มีคุณเขาโหยหาความรักจากคุณ ชีวิตเขาไปต่อไม่ได้ แต่ยังมีปัญหาต้องแก้ไขเพราะว่าในที่สุดก็สมหวังเป็นคู่กัน เขาอยากบอกคุณ เขาโหยหาความรักจากคุณ แล้วเรามาดูว่าเขาคิดอย่างไรกับคุณอีก ทำอย่างไร อีก5ใบ เขาบอกว่าเขาจากไปเมื่อสิ่งต่างๆยากลำบากเขาหนีปัญหา ตัวเขาเอง แล้วเขาบอกว่า แล้วเขาจะไม่ยอมแพ้ เขายังไม่ยอมแพ้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาพลาดโอกาส เขาไม่ทำเมื่อถึงเวลาที่ควรทำ เพราะทำให้เขาพลาดโอกาสที่ดีแล้วก็หนีปัญหาแต่เขาไม่ยอมแพ้ แล้วทำอย่างไรกับปัญหา กลัวคนอื่นนินทา ความซุบซิบนินทาปัญหาคือ เหมือนการถูกนินทาว่าร้าย เขาแคร์หรืออีกอย่างเหมือนเขาแคร์คนอื่นคำพูดของคนอื่น คนรอบข้างทำให้เป็นปัญหาแล้วเขาเสียใจเขาหวังว่าสิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกความเสียใจจะไม่เกิดขึ้นอีกปัญหาจะไม่เกิดขึ้นอีก เขาจะแก้ไขนิสัยว่าเขาจะเปลี่ยนไป เปลี่ยนปรุงเปลี่ยนแปลงนิสัย สะท้อน การอยู่ห่างจากคุณทำให้เขามีความชัดเจน เข้าใจว่าเขารักคุณแล้วเขาก็โหยหาความรักจากคุณ เรามาดูอีกเขาคิดอย่างไรจะทำอย่างไรกับคุณอีกโหยหาความรัก อีก5ใบ ดูเขาจะปรับปรุงตัวเขาเองปรับปรุงตัวเองเปลี่ยนแปลง การรักษา ปล่อยพลังอันบริสุทธิ์ชำระล้างรักษาตัวเขาเองรักษาหัวใจเขาจิตใจเคลียร์หัวใจเขาตัวเขา ดูแลตัวเขาเอง ชำระล้างปัญหา เหมือนเขากำลังแก้ไขตัวเขาอะ ความใกล้ชิด เชื่อมสัมพันธ์ทางความรู้สึกการไว้เนื้อเชื่อใจ เขาว่าให้คุณไว้เนื้อเชื่อใจเขาได้ เขาอยากใกล้ชิดคุณอยู่ใกล้คุณโหยหาความรักจากคุณ ให้คุณดูแลรักษาหัวใจเขา เขากำลังดูแลตัวเขาเองอยู่ตอนนี้ ความลึก คุณค่า ความสำคัญของการรับรู้ เหมือนเขาก็รู้เข้าใจถึงหัวใจเขาแล้วตอนนี้เขาโหยหาความรักจากคุณ เขารักคุณ ต้องการความรักของคุณขอบเขต และไม่มีที่สิ้นสุด รักมาก รักแบบไม่มีขอบเขต รักมาก กว้างไกลอ่ะ ไม่ว่าจะมีเจออุปสรรค ปัญหาอย่างไรก็คือรัก ก็ยังรักแบบไร้ขอบเขต แฟนตาซีเขาฝันกลางวัน จินตนาการเพ้อฝันถึงคุณ โหยหาความรักจากคุณ อันนี้ใต้สำรับ เขาว่าคุณคือคู่ แบ่งปันความรู้สึกสะท้อนความรู้สึกร่วมกัน เป็นคู่กัน หรือแตกต่างอยู่ไกลอยู่ห่าง ก็เหมือนผูกพันกับคุณ คิดถึงโหยหาความรักจากคุณ แล้วเรามาดูว่า ความรักของคุณจะบอกคุณว่าอย่างไร มีคนที่เขาโหยหาความรัก ความรักของคุณ ความรักจากคุณ หัวใจคุณบอกคุณว่าอย่างไร หนึ่งใบ โอบกอดความสัมพันธ์แห่งความรักของคุณและชื่นชมยินดี ในความรักนี้ หัวใจคุณบอกว่าให้คุณรักน่ะ ความเข้าใจยินดีกับความรัก ความสุข หัวใจสองดวงเป็นคู่กัน แล้วกามเทพล่ะ จะบอกว่าอย่างไร กามเทพจะบอกคุณว่า อีกหนึ่งใบ กามเทพช่วยบอกที คู่ชีวิต ใช่แล้ว คนคนนี้คือเนื้อคู่ของคุณ การเริ่มต้นของคุณเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สมหวัง เขาเป็นคู่ชีวิตของคุณ คนที่เขาโหยหาความรักจากคุณ คนที่คุณรักอ่ะ หัวใจสองดวงเป็นคู่กัน โอบกอดความรักของคุณ แล้วก็ด้วยความยินดี อีกหนึ่งใบ จะบอกคุณว่าอย่างไร ความรัก นางฟ้าจะบอกว่าอย่างไร ชีวิตรักของคุณได้รับอิทธิพล จากการเลี้ยงดูศาสนาจิตวิญญาณของคุณ มาจากความรู้สึกของคุณความรัก ได้รับอิทธิพล เหมือนความรักของคุณมาจากครอบครัวอิทธิพลการดูแลความเป็นอยู่ของครอบครัวด้วยความรู้สึกเลี้ยงดูหรือศาสนา เหมือนความรักที่ดีความรักของคุณได้รับอิทธิพลที่ดี รักที่จริงใจ รักด้วยเมตตา คุณก็จะสมหวัง แล้วนางฟ้าจะบอกคุณว่าอย่างไรอีก หนึ่งใบ มีคนที่เขาโหยหาความรักจากคุณ นางฟ้าจะบอกว่าอย่างไร จะเป็นอย่างไร บอกว่า ขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น ถ้าคุณเหมือนไม่เข้าใจหรือมีปัญหาปรึกษาผู้รู้แนะนำหาทางออกหรือจะสมหวัง หรือมีคนมาช่วยเหลือ ให้ความรักนี้สมหวัง นางฟ้าบอกคุณ รับข้อมูลเพิ่มเติม แล้วเวลาที่สมบูรณ์แบบ ความสุข คุณจะพบกับความสุขความสมหวัง เรียนรู้และหาข้อมูล ในเรื่องความรักนี้